พระที่โกรธเกลียดคับแค้นอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคนอื่นเดี๋ยวกูไม่อยากยุ่งด้วยนะ เชิญท่านทำของท่านต่อไปนะกูไม่ขอยุ่งเกี่ยว พระแบบนี้กูไม่เคารพใครจะเคารพก็เคารพไปแต่กูไม่เคารพ กูจะเคารพทุกคนที่เขาด่า พระทุกรูปที่เขาด่านะกูจะเคารพพระรูปนั้นแต่คนที่ด่ากูไม่เคารพ เขาด่าใครอ่ะเขาด่าพระอาจารย์สมทบ เขาด่าพระมหาวัฒนา เขาด่าพระมหา สมบูรณ์ กูนับถือพระกลุ่มนี้หมดเลยแต่พระตัวท่านเองอะนะ ตัวพระอะไรนะ มหาอุเทนเนี่ยกูไม่เคารพเลย ไม่มีความรู้สึกที่กูจะรู้สึกเคารพเลยกูไม่รู้สึกว่าเขาเป็นพระวิปัสสนาจารย์หรืออะไรเลยกูไม่รู้สึกเลยเพราะตัวเขาเองไม่สามารถปฏิบัติได้กูไม่เห็นหลักการปฏิบัติที่เขาบอกนะกูเห็นมีแต่ความโกรธ เขายังหยุดไม่ได้เลยมึงเห็นป่ะกูเนี่ยไม่พูดถึงท่านมานานมากนะแม้ท่านจะด่ากูกูได้ยินล่าสุดเนี่ยเขาด่ากูว่าไงนะ เบียร์ คนตื่นธรรมกะเลวกะลาด เขาใช้คำเนี่ยกู คนกะเลวกะลาด เนี่ย มึงดูเอา เอาจริงนะกูว่าพระธีระยังน่าเคารพมากกว่าท่าน พระธีระเนี่ยพระปีนเสาไฟอ่ะ กูยังมีโอกาสได้กราบท่านนะกูยังรู้สึกจะปราบปลื้มปิติปราบปลื้มปิติยินดีมากกว่า มีแต่กิเลสกูฟังมึงฟังเอามึงลองไปฟังดู ตรงไหนที่เรียกว่าปฏิบัติได้ตรงไหนที่เรียกว่าเป็นพระวิปัสสนาจารย์ กูเห็นแต่ความอะไรก็ไม่รู้นะความเป็นกิเลสตัณหาเขาวางไม่ได้เลยมึงเห็นปะ กูเนี่ยหยุดพูดมานานมากนะนี่ถ้ามึงไม่พูดขึ้นมากูก็ไม่พูดนะแต่หลายวันเนี่ยคนพูดให้กูส่งคลิปให้กูดูแต่กูไม่พูด เขาพูดถึงกูแทบจะทุกวันเลยตลอดเวลาที่เขาพูดมีโอกาสพูดเมื่อไหร่เขาก็เริ่มพูดแล้ว วันนี้กูพูดสักนิดนึงแล้วกัน กูไม่เห็นความเป็นสมณะสารูปของความเป็นพระวิปัสสนาจารย์ในตัวท่านเลยแม้แต่นิดเดียวกูไม่เห็นเลย กูเห็นมีแต่ความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคับแค้นใจโกรธเกลียด ด่าพระรูปนี้ทีหนึ่งตำหนิพระรูปนั้นทีหนึ่งตำหนิรูปนู้นทีหนึ่ง แล้วกูก็เห็นบางคนไปปกป้อง ไปปกป้องไปอะไรกันมา มึงปกป้องพระแบบเนี้ยเหรอ แล้วมึงบอกว่าพระแบบเนี้ยเหรอรักษาศาสนากูเห็นมีแต่ทำลายกูไม่เห็นว่าจะรักษาอะไรได้ เอาเถอะใครจะปกป้องก็ปกป้องไปไม่ใช่กูกูไม่เอาด้วยกูไม่เคารพกูไม่นับถือกูไม่ศรัทธา กูขอศรัทธาพระรูปอื่นดีกว่ากูไม่ศรัทธาพระแบบนี้ เอาเป็นว่าพระรูปทุกรูปที่ท่านด่ากูเคารพทุกรูปกูกราบได้ทุกรูปแต่รูปที่ด่ากูไม่กราบ แค่นั้น ความคับแค้นใจเต็มไปหมด กูว่าทุกวันเนี่ยภาวนาไม่ได้หรอก กูเห็นท้าตีท้าต่อยชาวบ้านไปหมดท้านั่งสมาธิอย่างนี้ อ่าท้านั่งสมาธิยกตนข่มผู้อื่นว่าตัวเองเหนือกว่าเก่งกว่า เที่ยวโอ้อวดตัวเองบอกว่าตัวเองเป็นมหา อ่า คนที่ไม่ได้จบมหานู่นต้องไปนั่งปลายแถวนู่นด่ายันพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไม่รู้จักฐานะตัวเอง ว่าตัวเองเป็นพระผู้น้อย ยุคการพรรษาก็น้อย แต่กล้าไปว่าตำหนิพระผู้ใหญ่ แล้วพระผู้ใหญ่ที่ตำหนิ ก็เป็นระดับครูบาอาจารย์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยิ่งกว่าตัวท่านด้วยซ้ำ เอาหน้าที่ไหนไปตำหนิติติงอัตราสูงมาก กล้าเปรียบเทียบว่าตัวเองเป็นมหา กับพระประหลัดนู่นไปนั่งอยู่ไกลๆนู่น ห่างชั้นกันมากโอ้โหกล้าใช้คำนี้ออกมาได้ยังไงนี่เหรอพระวิปัสสนา ท่านเคยกลับไปตำหนิติติงตัวท่านเองบ้างหรือเปล่าท่านเคยไปดูตัวเองท่านหรือเปล่า ไม่คิดจะดูตัวเองหน่อยเลยเหรอ ถามแค่นี้เลยฝากไปนะให้คิดหน่อยว่านี่เหรอเรียกว่าพระวิปัสสนาจารย์วางอารมณ์ตัวเองลงไม่ได้เลย กล้ายกตนข่มท่าน ว่าตัวเองเหนือกว่าเก่งกว่าทั้งๆที่พรรษาตัวเองยังอ่อนกว่ามาก อ่อนกว่าพระเถระผู้ใหญ่นั่นระดับสี่สิบกว่าพรรษา นี่กี่พรรษาปทเก้าไม่ได้ช่วยอะไรเลยในการฝึกปฏิบัติอบรมตัวเองให้ตัวเองสามารถพัฒนาจิตใจตัวเองให้สูงส่งได้มากกว่านี้เลยเหรอ ถามแค่นี้ฝากไปให้คิดนะ ท่านควรจะสงบลงได้แล้ว ไม่ใช่ท้าต่อยท้าตีกับพระภิกษุมั่วซั่วไปหมด ท่านควรจะสงบได้แล้ว ท่านยิ่งทำแบบนี้ฆราวาสยิ่งเสื่อมศรัทธา นี่ไม่ใช่การปกป้องพระศาสนาแต่เป็นการทำลายพระศาสนา ตัวเองดีอยู่คนเดียวคนอื่นชั่วเลวทรามต่ำช้าหมด เอ่ยชื่อเอ่ยนามพระแต่ละรูปแต่ละนามว่าประจบคฤหัสถ์ประจบฆราวาส กล้าโจทย์คนอื่นได้ยังไงอ่ะ ทำไมถึงกล้าโจทย์คนอื่นได้มากขนาดนั้น ความเป็นปทเก้าที่ท่านจบมาความเป็นวิปัสสนาที่ท่านจบมาไม่ได้ช่วยอะไรท่านเลยเหรอ ไม่ได้สามารถแก้ไขการกระทำของตัวท่านเองได้เลยเหรอไม่สามารถแก้ไขความคิดจากความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายของตัวท่านได้เองเลยเหรอ ไม่ได้ก็คงไม่ได้สินะ ถ้าได้ก็คงไม่ทำแบบนี้ ผมอาราธนานิมนต์ท่านให้เงียบเถอะครับ เงียบซะจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับ ท่านพระมหา อย่าเที่ยวละลานด่าทอต่อว่าชาวบ้านเขาอีกเลย ท่านก็คงจะ บวชมาตั้งแต่เป็นสามเณร ท่านก็คงจะแล้วก็เป็นนาคหลวงเป็นอะไรปทเก้าใช่ไหมขั้นบวชมาตั้งแต่สามเณรก็คงจะไม่เคยเจอชีวิตในทางโลก ไม่เคยเจอคนเนี่ยตำหนิติฉินมีแต่คนเยินยอสรรเสริญ พอสร้างชื่อเสียงในทางที่ดีสร้างภาพในทางที่ดีมาตลอด แต่วันหนึ่งมาค่อนแขวะฆราวาสคือกู แล้วก็โดนทัวร์ไปลงเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยเจอ ทัวร์ลงฉ่ำขนาดนี้แล้วมีคนด่าขนาดนี้เกิดมาไม่เคยเจอรับไม่ได้ ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความเดือดดาล ใครปกป้องกูใครพูดถึงกูในทางที่ดี ก็ด่าเขา รังเกียจเดียดฉันเขาชี้โทษเขาว่าเขาประจบกู กูเอาเงินไปถวายก็ด่าว่าพระเหล่านั้นเนี่ยประจบกูประจบคฤหัสถ์ประจบฆราวาส เอาเงินไปปิดปาก เพราะเกิดมาไม่เคยเจอ เกิดมาไม่เคยมีใครมาค่อนแขวะมาใครมาใส่ร้ายป้ายสีมีใครมาด่าทอต่อว่าขนาดนี้เกิดมาไม่เคยเจอเพิ่งเจอครั้งแรก ปี๊ดแตก เพิ่งเห็นอารมณ์ตัวเองครั้งแรกว่าตัวเองคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็วันนี้ ฝากไว้คิดนะ ฝากท่านด้วย แล้วก็ฝากคนที่ปกป้องฝากไว้คิด ฝากไว้นิดนึงจะปกป้องใครไม่ผิด แต่ดูนิดนึง ปกป้องกล้าปกป้องแต่อย่าลากคนอื่นไปเกี่ยวข้อง อย่าลาก ดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ครูบาอาจารย์กล้าใช้คำพูดตำหนิพระเถระผู้ใหญ่ว่าประจบคฤหัสถ์ พระก็พูด แล้วหาฆราวาสมาเป็นพวกแล้วก็ให้ฆราวาสที่มีชื่อเสียงมาพูด ปกป้องตัวเองที่มี power ในทางสังคม ออกมาปกป้องตัวเองแล้วฆราวาสที่ออกมาก็ไปตำหนิพระเถระผู้ใหญ่ แต่ปากอ้างว่าปกป้องพระศาสนา กูงงมากปกป้องแบบใดกล้าตำหนิพระเถระผู้ใหญ่ ทั้งทั้งที่ไม่รู้ข้อความอันเป็นจริงเลยแม้แต่ประการเดียว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าท่านคือใครปฏิบัติแบบ ไหนสอนอย่างไรไม่รู้เลยแต่กล้าตำหนิพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านั้นพระเถระเหล่านั้น เพียงรักษาพระรูปเดียวที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ สลดสังเวชทุเรศทุลัง น่าทุเรศมาก จ้า จ้า ฮะ เออเอาเลย ทำกับครูกับอาจารย์ เป็นพระแบบไหนกล้าบริพาทครูบาอาจารย์ที่ยุการภาษาได้มากขนาดนั้นไม่รู้จักแยกตัวเอง แล้วมีหน้ามาพูดว่า ตัวเองเนี่ยอยู่ในทางพรหมจรรย์มาตั้งแต่เป็นสามเณร แล้วกล้าพูดว่าตัวเองอยู่ในทางพรหมจรรย์มาเนี่ยพอๆกับพระเถระ ลืมไปหรือเปล่าเขาวัดกันที่พรรษา ถ้าเรียนบาลีภาษาอะไรท่านถึงไม่รู้ว่าคำว่าพรหมจรรย์ของท่านคำว่าพรรษาเนี่ยสามเณรกับพระมันจะเทียบกันได้ยังไง สามเณรแม้จะบวชร้อยปี ก็ไม่นับพรรษา ช่างกล้าพูดว่าตัวเองเหนือกว่าพอๆกัน พรรษาน้อยกว่ากับไม่มีความเคารพต่อพระเถระผู้ใหญ่ ยังมีหน้าเรียกตัวเองว่าพระวิปัสสนาจารย์ สุดมาก และอย่ามาพูดนะว่ากูด่าพระกูไม่ได้ด่า กูติเตือนด้วยความเมตตา เมตตาต่อศาสนาเมตตาต่อพระภิกษุสงฆ์ ที่ทำไม่ถูกต้อง บวชมาตั้งแต่เป็นเณรแต่ขัดเกลา กิเลสตัวเองไม่ได้ บวช มาตั้งแต่เป็นเณรแต่ไม่สามารถแยก แยะตัวเองมีพรรษา เท่าไหร่พระเถระ มีพรรษาเท่าไหร่ แยกไม่ได้ <coughs> เอา ยศถาบรรดาศักดิ์เอาตำแหน่งมาเปรียบเทียบกับพรรษา คำพูดกูมึงกูของกูที่กูพูดทุกวันเนี่ยยังน่าฟังกว่า คำพูดจาอ่อนหวานแบบเมื่อกี้เนี่ย แต่กระทบกระเทียบยกตัวเองข่มคนอื่น ไม่น่าฟัง ไม่น่าฟังเลยกูยังเห็นถ้าไม่ยอมหยุดเลยนะ ไม่ยอมหยุดเลย ไม่ยอมกูไม่รู้ทำไมทำไมวางอารมณ์ไม่ได้กูกูมั่นใจเลยว่า ภาวนาไม่ได้ช่วงนี้ ภาวนาไม่ออกติดหมดกูรับประกันได้ เพราะอะไรแค้น คับแค้นใจอย่างยิ่ง จึงหยุดด่าไม่ได้ จึงหยุดยกตัวเองข่มผู้อื่นไม่ได้ ลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่การตำหนิติติงแล้วมันเป็นการยกตนข่มท่าน ฝากไว้คิด ในเมื่อวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้เวลาคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ก็ต้องยอมรับให้ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งที่กูวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยกูไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ใส่ร้ายป้ายสีกูพูดตามความเป็นจริงตามเนื้อสิ่งเนื้อหาที่ท่านพูด แล้วแขวนเก่งมาก แขวนเก่งยังไงรู้ไหม ถือลำโพงข้างหนึ่ง โทรศัพท์ข้างหนึ่ง หรืออะไรสักอย่างกูไม่รู้ข้างไหนไปข้างไหนนะถือลำโพงแล้วอันนี้อีกข้างนี้กูไม่รู้อะไรนะแล้วก็ถือเปิดเสียง เปิดเสียงแล้วก็เปิดได้ฟัง เปิดฟังเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อนแขวะเขา มึงว่าสันดานแบบนี้ฆราวาสยังไม่ทำด้วยซ้ำ แต่พระ ธรรม พระธรรมเนี่ยไม่ใช่พระธรรมคำสั่งสอนนะพระธรรมคือพระธรรมในสิ่งที่ตอบสนองต่อกิเลสตัณหาของตนพระธรรมเหมือนกัน อันหนึ่งคือพระธรรมคำสั่งสอนอันหนึ่งคือพระธรรมตามสันดานของตนพระธรรมเหมือนกัน แต่คนละธรรมนะ แล้วฆราวาสที่เอากูไปด่าโอ้อวดว่าจะจะอะไรนะผิดเอาถ้ากูผิดกูจะจับอะไรกูจะเล่นกูอะไรนะ กูฝาก คือทุกคนที่ออกมาพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกูอายุน้อยกว่าหมดแหละ แต่ศีลกูสูงกว่า การปฏิบัติกูสูงกว่า ไม่ใช่สูงกว่าว่ากูเหนือกว่าโดยความปฏิบัติกูหมายถึงศีล วัดปฏิบัติกูน่ะเหนือกว่ากูกินอาหารวันละมื้อกูปฏิบัติภาวนากูรักษาอุโบสถแปดประการกูประพฤติพรหมจรรย์ คำว่า สูงกว่าคือสูงกว่าด้วยเรื่องนี้ แต่คุณธรรมในใจกูอาจจะต่ำตมกว่ามึงก็ได้ไม่แน่ เป็นเรื่องปกติ แต่ที่กูฝากคือ เวลาจะด่ากู จะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องกูรู้ให้จริงก่อน ไม่ใช่เอาแค่คลิปวิดีโอที่เขาตัดกัน ฟังไม่ได้สับ แล้วจับมากระเดียด จับมาด่าจับมาขู่จับมาอาฆาตกูไม่เคยกลัว เพราะกูไม่ได้ทำอะไรผิดเลย กูไม่เคยกลัว ดังนั้นอย่าคิดว่าตัวเองจะเหนือกว่าใครแล้วมีอำนาจราชศักดิ์อำนาจราชสิทธิ์จะทำอะไรกับใครก็ได้ ไปหาคลิปเต็มมาฟังให้ดีว่าสิ่งที่กูอธิบายทุกอย่างเนี่ย มึงเชื่อโดยหูเบา โดยการฟังคลิปที่เขาตัดสั้นๆโดยไม่ได้ฟังเนื้อหาการอธิบายรายละเอียด การสวดมนต์มึงก็ฟังไม่ได้สับแล้วก็เอามาด่ากู มึงไปฟังจบหรือยังว่ากูพูดเรื่องการสวดมนต์จริงๆเต็มๆว่าอะไร สิ่งที่มึงบอกว่ากูสอนผิดมึงไปฟังเต็มๆหรือยังเนื้อหาทั้งหมดกูสอนว่าอะไรยังมึงฟังแค่คลิปสั้นๆก็เอามาตีกูเอามาอบริพาทกูเอามาใส่ร้ายป้ายสีกูเอามาข่มขู่กูกูไม่กลัว กูเตือนแล้วนะ ทำอะไรมันมีวิบากกรรม อ้างว่าปกป้องพระศาสนา ช่วยดูให้มันดีก่อนว่าเขาสอนอะไรเขารักษาพระศาสนาหรือเขาทำลายศาสนา ถ้ามีเจตจำนงเจตนาจะรักษาศาสนาไว้จริงๆไม่ควรทะเลาะกับกูนะควรจะจับมือกับกูร่วมกันในการเผยแผ่พระศาสนา ควรจะมานั่งคุยกันว่าควรจะสอนธรรมะไปในทางใด ควรจะมานั่งจับมือสอนธรรมะไปในทางใด ควรจะมานั่งจับมือกันนั่งประชุมกันนั่งโต๊ะกัน แล้วควรแก่การมานั่งหาเหตุหาผลกันว่าเราจะปกป้องรักษาเชิดชูพระดีๆระดับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้คนรู้จักเยอะๆควรแก่การทำยังไง แล้วช่วยกันขวนขวายในการขับไล่ไสส่งพระที่ทำเลวทำชั่วไม่ปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้าควรจะทำยังไง ควรแก่การทำอย่างนี้นะ ควรแก่การเรียกกูเชิญกูไปคุยในเรื่องนี้ ใช้กฎหมาย ใช้ความรู้ให้มันถูกต้อง ตามหลักคำสอน ใช้มันถูกใช้กูได้นะกูเต็มใจมากในการจรรโลงพระศาสนากูไม่โกรธนะ เชิญกูไปตอนไหนก็ได้ยกหูมากิ้งเดียวติดต่อกับแอดมินกูไม่ได้ยากเลยแล้วพากูเรียกกูเข้าไปประชุม กูจะเดินทางไปเองไม่ต้องมาหากู กูจะไป ไปเสร็จแล้วไปนั่งคุยกันหาทางออกทางแก้อะไรที่กูยังไม่ถูกต้องกูจะชี้แจงให้ฟังว่าที่ถูกเป็นยังไงที่ผิดเป็นยังไงเจตจำนงกูคืออะไร เพราะหลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่กูทำอยู่ทุกวันนี้กูพูดแบบนี้เพราะอะไรกูพูดแบบนี้เพื่ออะไร อย่างพระมหาวัฒนาเนี่ยกูศรัทธากูเคารพท่านมาก พระมหาวัฒนาเนี่ย วันที่ไปออกรายการโหนกระแสกันวันนั้นเนี่ย ตอนแรกมาท่านไม่เข้าใจ ท่านเลยพยายามบอกว่ากูผิดเรื่องอะไรแต่ณวันนั้น ท่านเข้าใจเจตนากูดีแล้ว แค่นั้นแหละ ท่านเข้าใจแล้วท่านก็หยุดด่าไป จบเลยแค่นั้นเพราะอะไรเพราะท่านไม่เข้าใจเจตนากูก่อนหน้านี้ ดังนั้นคนก่อนจะด่ากูโดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียง คนที่มีอำนาจอยู่ในมือมีกฎหมายอยู่ในมือหรือจะมีโซเชียลอยู่ในมือหรือจะมีอะไรอยู่ในมือก็ตาม ถามก่อนว่าพูดแบบนี้เพราะอะไร เจตนาคืออะไรเพราะเจตนาเป็นตัววัดกรรม แต่นี่ไม่ถามสักคำคิดจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้พูดหมดหรือไม่หมดก็ไม่เข้าใจอธิบายหรือไม่อธิบายก็ไม่รู้เรื่อง ก็เอามาด่าเอามาข่มขู่เอามาโจมตี มันน่าผิดหวังกูคนหนึ่งกูเคารพเขามากนะกูรู้สึกชื่นชมกับการปกป้องพระศาสนาโดยการใช้กฎหมายโดยการทำอะไรหลายอย่างเชื่องจงเชื่องจิตกูกูเคารพเขามากนะ ทีมงานเขากูก็เคารพนบนอบมากกูรู้สึกดีใจ happy ไปออกรายการ ทุกอย่างหมด แต่ไปนั่ง ข่มขู่กู ซึ่งกูงงมากพูดจาข่มขู่ด้วยนะเออ เพราะฉะนั้นช่วยกันรักษาพระสัทธรรมดีกว่า ช่วยกันเผยแผ่พระสัทธรรมดีกว่า ช่วยกันปกป้องพระศาสนาดีกว่า ตรงไหนยังเข้ากันไม่ได้วางไว้ก่อนตรงไหนเข้ากันได้เอามาจับมาเข้ากัน แล้วเริ่มต้นในการช่วยการสั่งสอนพระศาสนาต่อไป อย่าเริ่มต้นด้วยการทำลายอย่าเริ่มต้นด้วยการข่มขู่เริ่มต้นด้วยการเรียกเข้ามาคุย มันประชุมกันเนืองนิด ถ้ามีการประชุมกันเนืองนิดพระองค์บอกว่าบริษัทนั้นจะเป็นบริษัทที่เลิศจะเป็นบริษัทที่มีความสมัครสมานสามัคคีเข้ากันได้ดีดุจน้ำนมกับน้ำทำไมไม่ทำแบบนี้วะ ทำไมไม่เรียกกันเข้ามาประชุมกันหารือกันผิดยังไงถูกยังไงว่ากันตักเตือนกันแนะนำกันบอกกล่าวกัน นี่มันเล่นใส่กันเลยด่ากันเลยอัดกันเลยเละกันเลยฟาดกันเลยข่มขู่กันเลยรังเกียจเดียดฉันกันเลย ทำไมทำแบบนั้นเรียกว่านี่เรียกว่าพุทธบริษัทที่เลิศเหรอ นี่เรียกว่าศาสนาพุทธเหรอ คิดดีๆนะเอากับสิ่งที่อาจารย์พูดแล้วกลับไปคิดหน่อยว่ามันจริงหรือไม่จริง คิดดีๆคิดหน่อยคิดเยอะๆศาสนานี้สอนธรรมะด้วยความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกเราจะปกป้องรักษาศาสนาก็ต้องปกป้องศาสนาด้วยใจเมตตาไม่ใช่ใจแห่งการทำลาย โดยการเอากฎหมายบ้านเมืองคดีอาญาเข้ามาเป็นเหตุเป็นปัจจัยมันใช้ไม่ได้ ต้องพูดด้วยความเมตตาสอนด้วยความเมตตาบอกด้วยความเมตตา แต่สไตล์ของความเมตตาแต่ละคนมันต่างกัน ขนาดอาจารย์พูดว่าจะฟ้องจะฟ้องกูยังไม่เคยฟ้องใครสักคนเลยไม่เคยเรื่องเอาเรื่องกฎหมายบ้านเมืองมาข่มขู่มาทำลายทำร้ายใครกูไม่เคยทำคนจะใส่ร้ายป้ายสีทั้งที่กูมีสิทธิ์ฟ้องด้วยซ้ำไปทนายเนี่ยส่งมาให้ดูแคปมาให้ดูไอ้นี่ฟ้องได้ไอ้นี่ฟ้องได้กูฟ้องได้หมดแต่กูไม่เคยฟ้อง เพราะอะไรเราต้องสอนเขาด้วยความเมตตาปล่อยเขาไปเดี๋ยวเขาได้รับวิบากกรรมของเขาเอง ทำไมไม่เดินตามเหตุปัจจัยแบบนี้อ่ะ เราไม่เชื่อมั่นในการเปิดเผยธรรมะยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองเหรอ เราไม่เชื่อเรื่องการปิดบังธรรมะยิ่งปิดบังยิ่งไม่รุ่งเรืองเหรอ มีคนออกมาเปิดเผยธรรมะพุทธเจ้ามันถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอ มันควรแก่การนั้นแล้วไม่ใช่เหรอคนกำลังตื่นรู้ตื่นตัวตื่นธรรมเต็มประเทศไปหมดเป็นไวรัลไปหมดไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อะไรผิดบอกแก่เขาสอนแก่เขาแนะนำแก่เขา ถ้าเขาไม่เปลี่ยนไม่ยอมแก้ไม่ยอมปรับปรุง อันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง แต่สไตล์อย่าไปแตะต้องเขามันเป็นสไตล์เขาแต่ถ้าสอนผิดควรแก่การบอกการสอนการแนะนำบอกเขา เขาจะได้แก้ไขได้เขาจะได้เริ่มต้นในการสอนได้แต่สไตล์ไม่ต้องไปแก้ของเขามันเป็นสไตล์ที่ทำให้คนเข้าถึงง่ายปล่อยเขาใช้สไตล์นั้นไปแต่ถ้าเขาพูดผิดบอกเขาหน่อย แค่นั้นเลย แล้วก็ให้เขาปรับ แต่มันต้องลงกันได้ถ้าลงกันไม่ได้วางไว้ก่อน ไม่ต้องไปเอาผิดกับเขาวางไว้ก่อน ไปหาเรื่องอื่นมาก่อนแต่ไม่ใช่มานั่งจ้องจับผิดกันเอามาขู่กันเอาคดีอาญาเข้ามาเกี่ยวข้องกัน จะจับคุกติดคุกติดตารางเพราะการสอนผิดสอนถูก มันไม่ควร สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่พระองค์ยังไม่เคยทำแบบนั้นเลย พระองค์ยังไม่เคยเอากฎหมายบ้านเมืองมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลย คอยห้ามตลอดเวลาแล้วสั่งห้ามพระภิกษุฟ้องด้วย อย่าให้คดีความการสั่งฟ้องการอะไรมาเกี่ยวข้องกับผู้ปฏิบัติธรรมกับการสอนธรรมะ แต่นี่เล่นเอากฎหมายบ้านเมืองมาข่มขู่กัน มันใช้ไม่ได้ นี่อาจารย์ไม่ได้ด่าอาจารย์แค่บอกให้เข้าใจแต่ถ้าไม่เข้าใจจะโกรธอาจารย์ ไม่ว่า จะเกลียดอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นศัตรูต่ออาจารย์ไม่ว่าอาจารย์ไม่เป็นศัตรูด้วย เสียเวลา มันไม่มีประโยชน์มันเสียเวลาอะไรเสียเวลาในการสั่งสอนธรรมะ เสียเวลาในการปฏิบัติเสียเวลาในการจรรโลงพระศาสนาเสียเวลาในการปกป้องพระสัทธรรมคือเนื้อธรรมด้วยการนำธรรมนี้ไปบอกสอนแก่คนอื่น การปกป้องศาสนาที่ถูกต้องจำไว้ไม่ใช่การวิ่งทำลายคนสอนผิด แต่เป็นการบอกสอนสิ่งที่ถูกต้องแก่คนที่สอนผิดให้เขาแก้ไขตัวเองสอนให้ถูกต้อง นั่นคือการปกป้องพระศาสนา การปกป้องพระศาสนาคือการนำคำสอนไปบอกสอนแก้ไขความเห็นผิดคนในโลกให้เขามีความเห็นถูกต้อง อยากจะทำลายใช่ไหมทำลายอัตตาทำลายกิเลสทำลายทิฏฐิทำลายความเห็นผิด แล้วที่อาจารย์พูดว่ากูจะล้างบางความเห็นผิด กูพูดว่าจะล้างบางความเห็นผิดไม่ใช่ล้างบางคนเห็นผิด ฟังใหม่นะถ้าฟังผิดฟังใหม่ด้วยกูจะล้างบางความเห็นผิดในโลกกูจะล้างบางเดรัจฉานวิชาไสยศาสตร์เครื่องรางของขลังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ที่ขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพานกูจะล้างตาศาสตร์วิชาเหล่านี้ไม่ใช่กูจะล้างคน กูเห็นตั้งคำถามมาว่ากูเป็นพระเจ้าโศกมหาราชเหรอถึงจะล้างบางคนเหล่านั้นกูไม่ใช่กูพูดว่าจะล้างบางความเห็นผิด โดยอาศัยหลักความเห็นถูกต้องตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ากูพูดอย่างนี้ ถ้าพูดผิดจากนี้กล่าวตู่กูด้วยคำไม่จริง เป็นโมฆะบุรุษ ฟังไว้นะอยากจะปกป้องศาสนาต้องปกป้องให้ถูกต้องอย่าเอากิเลสตัณหาตัวเองเป็นที่ตั้งเอาพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง จะปกป้องศาสนาอย่าปกป้องแบบผิดๆต้องยึดตามหลักคำสอน แค่ไม่ยึดตามหลักคำสอนก็ผิดแล้วจะปกป้องศาสนาแต่เอากฎหมายมาเกี่ยวข้องกับศาสนาแค่นี้ก็ผิดแล้ว พอ อนุโมทนาทุกคนนะเดี๋ยวกลับมาใหม่อีกทีนะจะประมาณตอนสี่โมงถ้าเสร็จทันนะก็สี่โมงหรือสี่โมงครึ่งประมาณนี้นะ อนุโมทนาทุกคนช่วงเช้าด้วยจ้าเดี๋ยวกลับมาอีกทีตอนสี่โมงเย็น ใครจะลงทะเบียนภาคปฏิบัติอย่าลืมนะสิบเอ็ด สิบสองมกราคมหกแปดปีศักราชใหม่เริ่มต้นในการมาฝึกสมถะวิปัสสนากัน มาฝึกกันใครไม่เคยมาก็มาซะใครมาแล้วก็มาอีกมาซ้ำๆมาบ่อยๆมันจะได้เกิดความเคยชินนอนในสันดานมาสร้างกุศลมาสร้างเหตุปัจจัยดีร่วมกัน มาเจอกันมาปฏิสนธิมาไม่ใช่ปฏิสนธิมาปฏิสัมพันธ์กัน โดยธรรมเออ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามบ่ายสามโมงเย็นสิบเอ็ด สิบสองลงวันไหนก็ได้ใครจะมาลงทะเบียนวันไหนก็ได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายอาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยงฟรีทั้งหมดนะใครจะมารีบลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้ให้ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุเข้าไปจะมีเมนูให้กดลงทะเบียนภาคปฏิบัติ สิบเอ็ด สิบสอง กดเข้าไปลงวันไหนก็ได้ใครจะมาสองวันเลยก็ได้ใครจะมาวันใดวันหนึ่งก็ได้ก็ลงทะเบียนตามวันที่เขาระบุไว้ให้ อ่ะไปแล้วขอตัวจ้ะ